รถเยอะแยะเลยที่เห็นกันนี้ทั้งมีทั้งรถตู้รถกระบะ หรือว่าจะเป็นเก๋งหรือว่าจะเป็นพวกตู้ทึบ หัวเดี่ยวมีหมดนะคะเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะคะ ว่าราคาเนี่ยจะเปิดเท่าไหร่นะคะ แต่เท่าที่มีตอนนี้เราจะขายก่อนเนาะแต่ให้เดี๋ยวจะบอกว่าคันไหนที่ยังไม่เปิดราคา แต่ให้เล็งทะเบียนไว้ ถ้าชอบทะเบียนไหนโทรแจ้งราคาพี่ๆไปพร้อมจองจองกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกับฝ้ายแล้วกัน
อ่ะอันนี้
ไป
อ่าโอเค ทุลักทุเลหน่อยอ่ะโทษทีครับ
นะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาดูสต็อกของอ่ารถหมดสัญญาเช่า อาร์ ดี ดี ของเรานะคะ อาร์ ดี ดี ของเราอยู่ไหนนะคะ อยู่ตรงติดกับไบเทคบางนาเลยนะคะ ติดรั้วเดียวกันเลยกำแพงเดียวกันเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูรถมาจองรถกันก็สามารถอ่ะจองผ่านออนไลน์ได้ หรือว่าจะมาดูรถแล้วก็พร้อมจองที่นี่เลยก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถสี่ประตูนะคะ หรือแคปหรือว่าจะเป็น Altis Vios นะคะ ก็มีมาให้เลือกเหมือนกันนะคะ แต่จะบอกว่ามันมีเยอะจริงแต่ว่ามันก็ไปเร็วนะคะ <laughs> ไปเร็วจริงๆนะคะ แต่ละคันนะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนจริงๆ อยากเปิดตัวด้วยรุ่นของตัว หัวเดี่ยว หัวเดี่ยวตู้ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูในตัวของหัวเดี่ยวรถตู้ เอ้ยที่ติดตู้ นะ เพราะว่า ลูกค้าสนใจเยอะนะคะ ลูกค้าสนใจเยอะเข้ามาทักทายกันเยอะนะคะมันจะเป็นสองปี มันจะมีปี ยี่สิบสาม กับปี ยี่สิบสี่ นะคะ มีปี ยี่สิบสาม กับปี ยี่สิบสี่ นะและที่สำคัญวันนี้นะคะ นี่เห็นรถตู้ของเรานะคะ รถตู้ของเราเป็นตัว Toyota Commuter สองจุดแปด นะคะ ปี ยี่สิบ หน้ายาวนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ โปรโมชั่นของเดือนสิงหาของเราเนี่ย ตัวธรรมดาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ราคานี้ไม่มีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขายราคานี้ก็คือขายราคานี้เลย รถทุกคันเราไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรวจเช็คประวัติได้นะคะ ส่วนตรงไหนมีริ้วรอยหรืออะไรเรา มีทำตามใบเคลมให้นะคะ นอกเหนือใบเคลมก็อาจจะลูกค้าอาจจะมีเก็บค่า เอ็กเซฟ นิดหน่อยนะคะ พันถึงหกพันแล้วแต่จุดแล้วแต่ที่ริ้วรอยนะคะ ส่วนในราคาของตัวออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะ เริ่มต้นของตัวออโต้ ถือว่าถูกมากๆเลย เพราะว่าของเดือนที่แล้วเนี่ย ราคามันอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะ ตอนนี้ลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วนะคะพี่ ใครที่กำลังเล็งรถตู้อยู่เนี่ย เรียนเชิญเลยนะคะ มีกทให้เลือกเลยแล้วแต่ว่าจะอยากดูคันไหนนะคะแคปคันไหนมานะคะมาสอบถามกันได้นะเออจะพา จะได้เจาะ ตรงคันให้ได้ดูกันนะคะอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็จะเปิดดูรวมๆไปก่อนเพราะว่ารถเนี่ยมันมีเยอะค่อนข้างเยอะมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูในจุดที่ วันนี้อยากนำเสนอเพราะว่าลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะนะคะในส่วนของตัว ดี แม็ก นะคะ Spark หนึ่งจุดเก้า นะที่บวกติดตู้ทึบนะคะตัวนี้ ราคาเริ่มแค่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเองสำหรับใครที่หารถไปใช้ในบริษัทหรือว่าเอาไปใช้งานกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันคัน สามแสน สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ ห้าสี่สองสาม ห้าสี่สามสาม คันนี้เลย เป็นคันนี้เลยนะคะปียี่สิบสามนะคะปียี่สิบสามคันนี้ ไมล์อยู่ที่ แสนห้า ไมล์อยู่ที่แสนห้ารถสองปีนะรถสองปีนะราคาดีมากนะคะราคาแค่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทพร้อมใช้งานพร้อมตู้ติดตู้ให้แหนบเนิบเสริมมาแล้วได้ใช้งานแบบนี้ไปเลยรถยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะพี่ให้ดูนะนี่รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคันนี้นะคะ อ่าเป็นไง กิฟเลยนะคะกิฟเลยพร้อมตู้ให้ด้วยนะคะริ้วรอยคันนี้แทบจะไม่มีเลยจะบอกว่าปีที่มาสองปียี่สิบสามกับปียี่สิบสี่เนี่ยรถแทบจะใหม่กับทุกคันอย่างเช่นคันนี้คันนี้จะเป็นปียี่สิบสี่นะคะราคาก็ประมาณสี่แสน สี่แสนหนึ่งหมื่นนะคะสี่แสนหนึ่งหมื่นนะ อ่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ ทึบนะหัวเดี่ยวตู้ทึบนะคะก็จะมีให้เลือกอยู่ตอนนี้มีแค่สี่คันนอกนั้นที่เห็นจอดๆอยู่คือพร้อมส่งมอบแล้วนะคะแล้วก็มีอีกคันหนึ่งเป็นสี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะตัวนี้ก็ปียี่สิบสี่เหมือนกันราคาก็ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะคะมันปียี่สิบสี่ราคามันก็เลยดูว่าจะสูงใช่ไหมแต่ว่าอย่าลืมรถมันแค่ปีเดียวนะอ่าพร้อมตู้ด้วยนะคะ เสริมนงเสริมแหนบมาแล้วพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็เหลืออีกคันหนึ่งก็คือคันนี้สามแปดเจ็ดสองคือตอนนี้มันเหลืออยู่สี่คัน เหลืออยู่สี่คันที่จะให้พี่ๆได้ จับกัน นะได้จับจองกันเพราะว่ารอบที่แล้วมันลงมาประมาณ สามสิบคันได้นะตอนนี้เหลือแค่สี่คันนะคะตรงที่เห็นตรงนี้ไปหมดแล้วนะคะไอ้ตรงเนี้ยคือรถเตรียมส่งมอบ อ่ะสำหรับวันนี้ก็พามาดูของตัว ใส่ตู้ทึบแล้วนะคะพี่ๆท่านใดที่อยากจะหารถไปใช้งานนะคะพร้อมใช้งานก็จะเป็นตัวนี้เลยที่ฝ้ายแนะนำเดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูร้านข้างนอกอีกนะคะว่ามีรถรุ่นไหนที่ อ่าจะขายพี่ๆนะคะ ของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าต้องต้องพูดก่อนเราเป็นของบริษัทอาคเนย์คอมพิวตัลเนาะ เขาเช่าเราจากหน่วยงานต่างๆเขาเช่าเราเสร็จทีนี้ปลดระวางนะคะปลดระวางก็เอามาตรงนี้เราได้กำไรจากจุดนั้นแล้วเราเลยขายรถด้วยราคา ต่ำกว่าตลาดได้นะคะให้พี่ๆได้จับกันนะคะ ไอ้ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยเพิ่งมา เพิ่งมาเลยเพิ่งเพิ่งตรวจเสร็จเลยเดี๋ยวรอเปิดราคาว่าพรุ่งนี้ราคาจะมาหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูเรื่อยๆ นะ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux ก็มีทั้งตัวแคปแล้วก็สี่ประตูแล้วก็มีของตัว Isuzu ด้วยนะคะ ตอนนี้ ท่านใดที่อยากได้นะคะก็เข้ามาสอบถามกันได้นี่จะเป็นโซนของเอ่อตัว เตี้ยนะคะสี่ประตูนะเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูล็อกล็อกโคล็อกโค มีล็อกโคอีก เดี๋ยวเปิดล็อกโคก่อน ล็อกโคอันนี้ก็จะบอกว่า คนสนใจเยอะนะคะ สนใจเยอะเลยนะคะเหลือไม่กี่คันแล้วบางคันที่เห็นจอดจอดอยู่ก็มีติดจองไปแล้วนะคะอย่าลืมว่าถ้าซื้อสดนะคะไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขายราคาไหนขายราคานั้นค่ะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยากจะจัดไฟแนนซ์ก็มีบริการเช่นกันนะคะพี่ๆท่านใดที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็มี ให้ มีบริการให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสักคันหนึ่งก่อนตรงนี้ เจ็ดหก เหนื่อย เดินเหนื่อยนะคะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวจะหาให้ดูนะคะเป็นตัวอย่างคือคันนี้ละกันสี่ศูนย์หนึ่งห้า นะคะสี่ศูนย์หนึ่งห้า คันนี้นะคะเป็นปียี่สิบนะคะเครื่อง สองจุดแปด จี Prerunner นะเป็นตัวขับสองนะคะเป็นตัวขับสอง ไมล์อยู่ที่แสนสี่นะคะราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท สี่แสนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บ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 หกแสนเก้าหมื่นสองพันบาทนะคะ คันนี้ เป็นล็อกโคนะคะ ปียี่สิบนะคะสี่ประตูได้แคลิบอยไปแบบนี้เลยนะคะได้แคลิบอยไปเลย สี่ศูนย์หนึ่งห้าไปแล้วนะคะ มาดูกันต่อคันนี้เจ็ดหกสองหนึ่งนะคะทะเบียนเจ็ดหกสองหนึ่งนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นปียี่สิบเหมือนกันนะคะเป็นสี่ประตู สองจุดแปด จี Prerunner เหมือนกันขับสอง ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน เช่นกันนะคะไมล์อยู่ที่แสนเก้า แสนเก้าสองพันนะคะรถของเราตรวจเช็คประวัติได้นะคะพี่ๆทุกคนนะคะตรวจเช็คประวัติย้อนหลังได้เพราะว่ารถพวกนี้เข้าตามระยะตลอดนะคะแล้วก็ในส่วนไหนที่มีจุด เราขายตามสภาพนะอย่างให้พี่ๆเห็นก่อนว่าสภาพตรงนี้ที่เห็นเนี่ยริ้วรอยอย่างเงี้ย เขาวงไว้เนี่ยเรามีใบเคลมก่อนที่จะเอาออกไปเราเก็บเคลมให้หมดนะคะ เนี่ยรถที่มีริ้วรอยตรงนี้คือ เดี๋ยวเก็บเคลมให้หมดเลยนะคะได้ได้รถสวยไปแน่นอนนะคะแต่เราขายแบบจริงใจเปิดใจนะคะว่ารถเรามีชนมีเฉี่ยวมาตรงไหนบ้างนะคะใครพี่ๆคนไหนรับได้ในราคานี้นะคะ เอาไปเลยแต่ว่าเราเก็บเคลมให้อยู่แล้วตามตามที่เป็นจุดวงกลมไว้ให้นะคะตรงนี้เออขอเน้นย้ำนะคะไม่มีจมหรือว่าถ้ามีชนหรือมีอะไรมาอย่างเงี้ยเราบอกหมดนะคะไม่ต้องกลัวนะคะโดนชนท้ายถึงคานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราบอกลูกค้าหมดนะคะว่าเออ รถมันเป็นแบบนี้พี่รับได้ไหมกับราคานี้ถ้ารับได้ซื้อไปนะคะสำหรับใครที่แบบอยากเอาไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆสนใจอยู่แล้วแล้วซึ่ง เอาง่ายๆเต็นท์ยังมาเอาจากเราไปนะคะ ยังมาเอาจากเราไปนะคะเออ อ่ะไปต่อไปต่อดูรถกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน เจ็ดหกสองสองคันนี้เลยเจ็ดหกสองสองนะคะ เป็นปียี่สิบเหมือนกันตัวเดียวกันเลย สองจุดแปด จี Prerunner นะคะเป็นตัวขับสองตัวนี้ราคาเหมือนกัน หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทตัวนี้ไม่น้อยหน่อยนะมาอยู่แสนสองสี่พันนะคะมาอยู่แสนสองสี่พันแนะนำเลยรถสวยๆเกือบทุกคันนะคะ อันนี้จากที่ปลดระวางมาก็คือเอามาจอดที่ลานเลยนะคะไม่ได้มีทำ อ่าเก็บอาบน้ำมาก่อนแน่นอนนะมาจอดตามสภาพเลยจริงๆนะคะแล้วอย่างที่เห็นเลยก็เดี๋ยวเราเก็บเคลมให้นะอ่ะสามคันนี้เปิดราคาไป หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับตัวล็อกโค อยากดูรุ่นไหนนะคะก็ เข้ามาสอบถามนะคะเป็นเบอร์ฝ้ายนะเบอร์ฝ้ายเป็นเบอร์ศูนย์ แปด ห้า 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 สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ดนะคะเป็นทั้ง ไลน์ ไอ ดี ด้วยนะคะแอดมาบ้านเขียวได้เบอร์นี้นะคะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะที่ จะเข้ามาสอบถามมากดดูใต้ใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะจะมีเบอร์บอกแล้วก็มีแผนที่ ที่เราอยู่ตรงเนี้ยโกดัง location ตรงนี้ให้ด้วยแต่แนะนำว่าให้โทรมาหาฝ้ายก่อนนะโทรมาก่อนเพื่อจะนัดเข้ามาดูรถอะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่นั้นเอ่อถ้าไม่มีเซลล์เขาจะไม่ให้ลูกค้าเข้าเพราะว่าต้องนัดกับเซลล์ไว้ก่อนแล้วก็จะได้แลกบัตรประชาชนเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะเพราะว่ารถที่จะจอดอยู่นี่ก็เกือบหกร้อยคันแล้วนะเกือบหกร้อยคันแล้ว นะแล้วก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพี่เห็นแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวนะ สิ้นเดือนหายหมดนะคะหายหมดไวมากๆพวกนี้นะก็จะมีเป็นรถที่ใช้งานหลากหลายรูปแบบนะคะที่ปลดจากปลดระวางจากหน่วยงานต่างๆมานะคะ เห็นไหม เต็มไปหมดนะคะ มีเยอะมากนะคะ มี D-Max Hilux Revo หรือ Altis เราก็มี หรือว่าจะเป็นรถหัวเดี่ยวที่มันติดตู้มาเป็นเป็นกระสือก็มีนะคะ ที่พร้อมตู้มาแล้ว หรือว่าจะเป็นรถตู้เอาจริงๆรถหรูเราก็มีนะคะ แต่ตอนนี้ค่อนข้างน้อยแล้ว เพราะว่าลูกค้ามาเอาไปค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นตัว เดี๋ยวดูให้ปุ๊บหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามสี่ศูนย์สี่นี่นะรถเก๋งเราก็มีนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูคันนี้สามสี่ศูนย์สี่นะคะ คันนี้เป็นรถ Altis หนึ่งจุดแปด เอช วี นะคะ ผลิตปีสิบเก้านะคันนี้ขาย สี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ อันนี้ขาย สี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาท ถ้าใครสนใจก็แคปไว้ได้สำหรับตัวทะเบียนแล้วก็มาแจ้งกันเลยนะคะ แล้วมีคันไหนอีก บางคันก็ติดจองมาแล้วนะคะ ที่เห็น เนาะหนึ่งสองแปดหนึ่งเก้าห้าตัวนี้จะเป็น Camry Camry หกแปดหกแปดหนึ่งสอง Camry สีขาว ทะเบียนหกแปดหนึ่งสอง ตัวนี้ปียี่สิบเอ็ด สีขาวนะคะ เป็นเครื่องเป็นเครื่อง สองจุดห้า สปอร์ตนะคะ ไมล์อยู่ เก้าหมื่น ไมล์อยู่ เก้าหมื่น ขายราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันขาวคันนี้ขายอยู่ที่ แปดแสน แปดแสน เดี๋ยวดูที แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้นะ ถ้าใครดูอยู่นะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้ก็แคปทะเบียนไว้แล้วก็เข้ามาสอบถามกันได้นะ ตัวนี้เป็นปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเอ็ด แปดหนึ่งเก้าห้า มาคันนี้ค่ะ แปดหนึ่งเก้าห้า ตัวนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะ เป็นปีสิบเก้า ปีสิบเก้า คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้นะคะ ราคาบอกเลยน่าจับมากอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ หกแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ ปีสิบเก้า นะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้ในราคานี้แคปหน้าจอเก็บไว้แล้วก็เข้ามาสอบถามที่เบอร์ได้เลยนะคะ เออ ก็เข้ามาทักทายพี่ๆกันสำหรับพี่ๆท่านใดที่เอ่อดูสดๆกันอยู่นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมีอีกหลายคันเลยที่จะเปิดราคา ที่จะเปิดราคา เดี๋ยวรอชมได้เลย ก็จะมาไลฟ์ประมาณช่วงนี้นะคะ สี่ห้า โมง ประมาณ สี่ห้า โมงนะคะ ก็จะได้เห็นว่ารถทุกคันราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ แต่คิดดูคิดเลยว่า ต้องมีคนเตรียมจองไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า ติดมือแต่ละคนไม่ใช่น้อยๆนะคะ เวลาลงจองกันทีก็ต้องมี สี่ห้า คันนะคะ สี่ห้า คันแล้วเซลล์กี่คนนะคะที่ขายกันนะรถก็ค่อนข้างที่จะไปเยอะนะคะเน้นอีกทีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ซื้อสดนะคะราคาเน็ตราคาเน็ตเลยไม่มีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ค่ะ ทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แต่ถ้าให้ดีแนะนำเข้ามาที่โกดังนะคะ มันจะได้ง่ายๆ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็มาทักทายประมาณนี้ค่ะโกดังจะปิดและวันนี้ขอเวลาเกินมาหน่อยนึงนะคะเพื่อจะได้ไลฟ์สดให้พี่ๆได้ดูรถไว้ว่าอยากได้คันไหนไว้ก่อนนะคะก็เข้ามาสอบถามกันนะ ทักทายการโอนจองนะคะไม่ต้องกลัวโอนจองเข้าบริษัทอาคเนคอมพิวเตอร์โดยตรงนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องการโอนออนไลน์นะคะเพราะว่าของเราบริษัทใหญ่แน่นอนนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ